ลุงข้างบ้าน
สวัสดีครับทุกคนพบกับช่องลุงข้างบ้านอีกแล้วนะครับ เนื่องจากผมเป็นคนที่ชอบในเรื่องของพญานาคและงูเป็นอย่างมาก วันนี้ผมจึงมานำเสนอเรื่องราวของพญานาคในละคร โดยเริ่มจากพญานาคที่ผมชื่นชอบที่สุด นั่นก็คือเจ้าอุรคาเทวี พญานาคจากเรื่องมณีสวาทครับ ด้วยความที่ผมได้ศึกษาเรื่องมณีสวาททั้งสองเวอร์ชัน ทั้งจากการดูในฉบับละครทางช่อง สาม และจากการอ่านหนังสือนิยาย จึงได้เห็นถึงความแตกต่างของเจ้าอุรคาเทวีทั้งสองเวอร์ชัน ทั้งเรื่องการถือกำเนิด ตระกูล รูปกาย และพลังอำนาจ คลิปเจาะลึกเจ้าอุรคาเทวีคลิปนี้จึงได้เกิดขึ้นครับ
ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาฝากกด subscribe เพื่อติดตามรับชมเนื้อหาใหม่ๆจากช่องเรากันด้วยนะครับ
อุรคาหรืออุรคะ หมายถึงผู้ไปด้วยอก นั่นคืองูหรือนาค เจ้าอุรคาเทวีในละครมณีสวาทเป็นพญานาคในตระกูลวิรูปักษ์ มีรูปกายสีทอง สามารถแผ่เศียรได้ถึงเจ็ดเศียร จัดอยู่ในพญานาคชั้นสูงในชั้นปกครอง หรือตำแหน่งองค์นาคาธิบดี เป็นพวกมีบุญบารมีมีฤทธานุภาพมาก มีบริวารคอยรับใช้ มีอาหารเป็นทิพย์ และเป็นสายตระกูลที่ครุฑไม่สามารถจับกินเป็นอาหารได้ การถือกำเนิด เจ้าอุรคาเทวี ถือกำเนิดแบบโอปปาติกะ คือการกำเนิดจากแรงบุญบารมีที่สั่งสมมา โดยไม่ต้องอาศัยพ่อแม่ เมื่อเกิดออกมาแล้วจะผุดขึ้นเป็นตัวทันที คล้ายกับการกำเนิดของเทวดาและนางฟ้า หน้าที่รับผิดชอบและที่อยู่ เนื่องจากเจ้าอุรคาเทวี เป็นนาคในตระกูลวิรูปักษ์ ซึ่งถือเป็นนาคสวรรค์ มีหน้าที่ในการเฝ้าวิมาน เธอจึงมีวิมานอยู่ในสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา และยังมีที่อยู่ในเมืองบาดาล ณ นครโภควดีราชธานีแห่งนาคพิภพอีกด้วย อิทธิฤทธิ์และการเสื่อมอิทธิฤทธิ์ เจ้าอุรคาเทวีเป็นพญานาคที่มีอิทธิฤทธิ์มาก สามารถเนรมิตร่างกายให้เป็นมนุษย์ได้ดังใจปรารถนา แปลงกายได้ทั้งขณะที่อยู่บนบกและในน้ำ นางสามารถทำร้ายคู่ต่อสู้ได้เพียงแค่ใช้สายตามอง ในละครมณีสวาท เจ้าอุรคาเทวีสามารถขึ้นไปนำเมล็ดดอกปาริชาติ ดอกไม้วิเศษที่ช่วยให้คนระลึกชาติได้ ซึ่งขึ้นอยู่ในสวนของพระอินทร์บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ซึ่งเป็นสวรรค์ชั้นที่สูงกว่าวิมานของนาง นอกจากนี้ เจ้าอุรคาเทวียังสามารถท่องไปในมนุษยภูมิและนรกภูมิได้ เพราะนางมีสหายเป็นยมทูตชื่อว่ายมนา ผู้ซึ่งเป็นกัลยาณมิตรคอยช่วยเหลือและคอยเตือนสติ เมื่อยามที่นางจะกระทำผิดศีลหรือฝืนกฎแห่งกรรม การส่งผ่านบุญบารมีถึงมนุษย์ เจ้าอุรคาเทวีสามารถส่งผ่านบุญบารมีของนางถึงมนุษย์ได้ในวันสัตนาคา ซึ่งเป็นวันที่มนุษย์ผู้ศรัทธาจะมาบูชาขอรับบุญจากพญานาค ถือเป็นการสร้างกุศลร่วมกันกับมนุษย์ วันเวลาและสถานที่ส่งผลต่ออิทธิฤทธิ์ อิทธิฤทธิ์ของนางยังขึ้นอยู่กับวันเวลาและสถานที่ โดยในคืนพระจันทร์เต็มดวง จะเป็นช่วงเวลาที่นางมีอิทธิฤทธิ์มหาศาล อาวุธต่างๆไม่สามารถทำอันตรายได้ แต่ในคืนเดือนดับ จะเป็นช่วงเวลาที่พลังของนางอ่อนแรงลง ดังนั้นในคืนนี้ นางจึงเลือกที่จะเก็บตัวถือศีลภาวนาอยู่ในพิภพบาดาล ในเรื่องสถานที่ นางจะมีอิทธิฤทธิ์สูงสุดในภพภูมิของนาง แต่เมื่ออยู่ในภพภูมิอื่น อำนาจของนางจะลดลงไปบ้าง เมื่อใดที่นางได้รับบาดเจ็บ นางจึงลงไปรักษาตัวที่เมืองบาดาล แล้วอาการนั้นมักจะหายภายในพริบตา สาเหตุที่ทำให้เสื่อมอิทธิฤทธิ์ หนึ่ง การเปลี่ยนแปลงกฎแห่งกรรม เจ้าอุรคาเทวีได้มีการเปลี่ยนแปลงกฎแห่งกรรมหลายครั้ง เช่น การช่วยนาสุดาให้พ้นจากการถูกรถชน เมื่อนาสุดาพ้นเคราะห์ ตัวเจ้าอุรคาเทวีจะต้องได้รับเคราะห์กรรมนั้นแทน เป็นสาเหตุทำให้อำนาจและอิทธิฤทธิ์ลดลง การเปลี่ยนแปลงกฎแห่งกรรมอีกตอนหนึ่ง คือการที่นางยกบุญบารมีที่บำเพ็ญมาทั้งหมด เพื่อต่ออายุให้นาสุดาที่สิ้นอายุขัยไปแล้วให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง การทำเช่นนี้ทำให้พลังของนางอ่อนแอลงมาก หากไม่รีบบำเพ็ญเพียรบารมี จะถึงขั้นอยู่ในนาคพิภพไม่ได้ ด้วยเหตุนี้ ในตอนที่ต่อสู้กับแม่ชี แม้นางจะเอาชนะหุ่นพยนต์อสูรพลีของแม่ชีได้ แต่ก็ต้องพ่ายแพ้ต่อมนต์อาลัมพาย ซึ่งถ้าหากนางไม่ยกบุญบารมีให้แก่ผู้อื่น มนต์อาลัมพายจะไม่สามารถทำอันตรายพญานาคที่ถือกำเนิดแบบโอปปาติกะอย่างนางได้ สอง การฝืนกฎธรรมชาติ กำหนดให้เหตุการณ์ต่างๆเป็นไปตามความต้องการของตนเอง เช่น การดึงจิตของพุชคินซึ่งยังไม่ถึงคาด ให้มาอยู่ในเมืองบาดาลกับตน เพื่อให้เขาระลึกชาติได้ การทำเช่นนี้อาจจะทำให้พุชคินตาย ถือเป็นการพรากชีวิตมนุษย์ เป็นการสร้างบาปกรรมร้ายแรง ที่จะทำให้นางต้องทุกข์ทรมานอย่างไม่มีที่สิ้นสุด การที่นางฝืนองค์การสวรรค์ทำให้ผู้อื่นระลึกชาติได้ แล้วเกิดการจองเวรกันอีกครั้ง เป็นการลดบุญของตัวเอง ถึงนางจะเป็นนาคีเทวี แต่ก็ไม่ใช่ผู้ที่เป็นอมตะ การทำบาปเช่นนี้อาจส่งผลให้นางถูกลดชั้น จากนาคเทวีเป็นเพียงนาคธรรมดาตนหนึ่ง สาม การใกล้ชิดผูกจิตกับมนุษย์มากเกินไป พญานาคนั้นจิตไม่ซับซ้อนเหมือนกับมนุษย์ การที่นางเข้าไปใกล้ชิดคลุกคลีกับมนุษย์มากเกินไป หากจิตไม่ตั้งมั่นมากพอ จิตของนางจะถูกดึงให้ต่ำลงด้วยกิเลสของมนุษย์ การฟื้นฟูและเพิ่มพูนอิทธิฤทธิ์ เมื่อเจ้าอุรคาเทวีพลังเสื่อมถอยหรือได้รับบาดเจ็บ นางจะต้องบำเพ็ญเพียรบารมีสั่งสมพลังแห่งดวงจิต ถือศีลปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ห้ามมีจิตอาฆาตพยาบาทหรือผูกเวรใดๆให้ศีลมัวหมอง พลังอำนาจและบารมีของนางจึงจะฟื้นฟูและเพิ่มขึ้นอีกครั้ง นี่ก็คือเรื่องราวของเจ้าอุรคาเทวีในเวอร์ชันละครนะครับ ต่อไปผมจะพูดถึงเจ้าอุรคาในฉบับนิยายกันบ้าง รายละเอียดด้านชาติกำเนิดและรูปกายของนาง จะค่อนข้างแตกต่างจากในฉบับละครครับ เจ้าอุรคาเทวี เป็นราชธิดาของพญากาลพุชคิน จอมนาคราชผู้ยิ่งใหญ่แห่งนครโภควดี ราชธานีแห่งนาคพิภพ ดินแดนที่ประชากรล้วนไปด้วยนาคราช ทุกหนทุกแห่งในโภควดี เต็มไปด้วยอัญมณีส่องแสงสว่างอยู่ทุกโมงยาม เจ้าอุรคาเทวีมีร่างถึงสามร่างด้วยกัน คือกายทิพย์ กายหยาบ และกายนิมิต กายแรกของนางคือนาคเทวี เป็นร่างที่มีความงดงามสุดจะหาคำพูดใดมาบรรยาย ยากจะหาหญิงใดเทียบเทียมได้ ร่างกายท่อนบนเหมือนมนุษย์ ตรงหัวประดับด้วยมงกุฎทรงสูงคล้ายเศียรนาค ทอประกายเจิดจ้าด้วยเพชรนิลจินดา แสดงถึงความเป็นหน่อเนื้อเชื้อกษัตริย์ ส่วนลำตัวเปลือยเปล่าประดับด้วยตาบทิศทับทรวงอก รูปร่างอรชรอ้อนแอ้นงามไร้ที่ติ ส่วนล่างตั้งแต่สะโพกลงไปเป็นขนดหางนาคราชขนาดมหึมา ทบซ้อนกันเป็นวงกลมสูงท่วมศีรษะ ประกอบไปด้วยเกล็ดสีเขียวสะพรั่ง ส่องแสงระยิบระยับเหมือนแสงดาวและแสงอัญมณี กายที่สองคือร่างพญานาคินี มีขนาดมหึมาใหญ่โตมโหฬาร ความสูงเสียดฟ้า ความยาวประมาณไม่ได้ ลำตัวประกอบไปด้วยเกล็ดสีเขียวเจิดจ้าดังสีมรกต บนเศียรมีหงอนรูปกนก ในตาแดงก่ำเหมือนแสงอาทิตย์อันร้อนแรง ในปากมีเขี้ยวแก้วขาววาววับ กายที่สามคือร่างเจ้าอุรคา ซึ่งเป็นกายมนุษย์ มีชื่อว่าเจ้าอุรคาณเชียงตุง เจ้าหญิงไทยใหญ่จากรัชฉาน เป็นหญิงสาวสวยจัดสะดุดตา ยากจะหาใครเทียบได้ รูปร่างสูงระหงเต็มไปด้วยอำนาจและราศี ข่มรัศมีของทุกคนที่อยู่รอบข้าง สุ้มเสียงไพเราะสดใสแต่เปี่ยมไปด้วยพลังอำนาจ เธอมักจะแต่งกายด้วยชุดโทนสีเขียว สวมเครื่องประดับเป็นมณีนาคสวาท เจ้าอุรคาเทวีหนีขึ้นมายังโลกมนุษย์ตามอกุศลจิตเพื่อตามล้างแค้นพญาสุบรรณราชพญาครุฑที่นางผูกพยาบาทในขณะที่พระราชบิดาของนางกำลังหลับไหลอยู่ เจ้าอุรคาเทวีเป็นคนถือยศถือเกียรติและทนงภาคภูมิในชาติกำเนิดของตัวเองเป็นอย่างมาก นางได้กล่าวถึงชาติกำเนิดของตนกับรัฐมนตรีสุบรรณครุฑไพฑูรย์ หรือในอดีตชาติคือพญาสุบรรณราชพญาครุฑที่เคยทำร้ายนางด้วยโมหันไม่ทันรู้คิดว่า มีนาคอยู่เจ็ดจำพวกที่ครุฑจับกินหรือทำอันตรายไม่ได้ ได้แก่นาคอันมีกำเนิดเหนือกว่าครุฑเจ็ดจำพวกคือกัมพลัตตนาคราชทัตตนาคราชนาคในสีทันดรนทีทั้งเจ็ด นาคในปัตภีนาคในสีครินและนาคในวิมานแมน ซึ่งตัวนางเองเป็นหนึ่งในจำนวนนาคราชอันมีชาติกำเนิดประณีตเหล่านี้ พญาครุฑจึงไม่อาจทำอันตรายได้แม้เพียงเกล็ดร่วงแม้เกล็ดเดียว พญาสุบรรณราชแม้จะเป็นพญาครุฑที่ยิ่งใหญ่ในป่าหิมพานต์ก็หาได้มียศมีศักดิ์ทัดเทียมนางไม่ การที่พญาสุบรรณบังอาจมาทำร้ายนางซึ่งมีชาติกำเนิดเหนือกว่าให้ถึงกับกระอักเลือด ทำให้ตัวเขาต้องจบสิ้นจากการเป็นพญาครุฑในป่าหิมพานต์มาบังเกิดในโลกมนุษย์ เจ้าอุรคาเทวีมีมิตรสหายเป็นจำนวนมาก หนึ่งในนั้นคือยมทูตชื่อว่ายมนา การสนทนาระหว่างนางและสหายทำให้เราทราบว่าเจ้าอุรคาเทวีเป็นพญานาคินีที่มีอิทธิฤทธิ์มากมายมหาศาลเมื่ออยู่ในภพภูมิของนาง นางสามารถท่องไปในมนุษยภูมิและนรกภูมิได้ แต่เมื่อมาอยู่ในภพภูมิอื่นอำนาจของนางจะลดลงไปบ้างเพราะอยู่ผิดที่ผิดทาง เช่นอำนาจหูทิพตาทิพของนางจะลดหย่อนลงไปกว่าครึ่ง แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่มีมนุษย์คนใดหรืออาวุธชนิดไหน ที่จะทำร้ายนางให้บาดเจ็บหรือตายได้ ยมนาเตือนนางว่าอีกไม่นานพญากาลพุชคินนาคราชบิดาของนางจะตื่นจากการหลับไหล เพื่อต้อนรับการมาเยือนของพญาจิตชมพูนาคราช ที่เดินทางมายังโภควดีเพื่อมาสู่ขอนางไปเป็นลูกสะใภ้ ขอให้นางรีบกลับโภควดีโดยด่วน หากบิดาของนางตื่นเมื่อใด นางจะถูกเรียกกลับทันที และถ้านางขัดขืนนาคบาทคงต้องออกสำแดงฤทธิ์ นี่ก็คือเรื่องราวของเจ้าอุรคาเทวีตามนิยายนะครับซึ่งมีความแตกต่างจากในเวอร์ชั่นละคร เพราะในนิยายนางมีเกล็ดเป็นสีเขียวมรกตไม่ได้มีกายสีทองเหมือนในละคร และนางไม่เคยแผ่พังพานเจ็ดเศียร ในนิยายไม่ได้กล่าวถึงว่านางกำเนิดแบบโอปปาติกะเพราะนางมีพระราชบิดาเป็นพญานาคราชนามว่าพญากาลพุชคิน ต้องย้ำอีกครั้งนะครับว่าเจ้าอุรคาเทวีเป็นตัวละครที่แต่งขึ้นในเรื่องมณีสวาทเท่านั้น ไม่ได้มีในตำนานพญานาคแต่อย่างใด ขอให้ทุกคนรับฟังกันเพื่อความบันเทิงนะครับ ในคลิปหน้าผมจะเจาะลึกเรื่องพญานาคตนใด ฝากติดตามรับชมกันได้นะครับ
สุดท้ายนี้ลุงข้างบ้านขอขอบคุณทุกคนที่รับชมกันจนจบคลิป และฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจากช่องเรากันด้วยนะครับ